สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วครับใน Nano Service นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมวิธีการต่อตัวตู้ Consumer Unit นะครับ ซึ่งทาง Nano Electric Product นะครับก็ได้จำหน่ายตัวตู้ Consumer Unit ที่เป็นแบบ เกาะรางนะครับหรือแบบดินเรียวนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นแบบรุ่น Nano นะครับ แล้วก็รุ่นด้านหน้านี้เป็นรุ่น Nano Plus นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น แอล เอส Series นะครับ ซึ่งวิธีการต่อตัวตู้ Consumer Unit นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมได้เตรียมตัวอย่างเป็นรุ่น Nano Plus มาสาธิตให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในตัวสินค้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Nano Plus ขนาด ห้า ช่องนะครับ เป็นแบบเมนกันดูดนะฮะ เราแกะเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีตัว ตัวสินค้าอยู่ด้านในนะครับ เป็นตัวตู้นะครับ พร้อมเบรกเกอร์นะครับ ถ้าเราเปิดฝาออกไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีเป็นสาย แอล อี ดี หรือเป็นไฟสถานะที่โชว์อยู่ด้านหน้าตู้นะครับ เวลาเราเปิดปิดไฟนะครับ ด้านในตู้นะครับ เขาก็จะติดตั้งตัวเบรกเกอร์เกาะเข้ามาบนรางของรางปีกนกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในชุดเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะจะเป็นคู่มือวิธีการติดตั้งนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็จะมีคำอธิบาย ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี วงจรการต่อตัวตู้ Consumer Unit ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมา สาธิตให้กับทุกท่านได้ชมกันจริงๆเลยนะครับ ในถุงนี้นะครับก็จะมีเป็นแผ่นปิดช่องว่างนะครับ กรณีถ้าเกิดซื้อมาแล้วเป็นแบบไม่เต็มตู้นะครับเขาก็จะมีแผ่นปิดตรงนี้นะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ที่เป็นแผ่นเล็กๆเนี้ยนะครับสำหรับเป็นแผ่นปิดตัวน็อตที่อยู่ด้านหน้านะครับ จะมีสองแผ่นซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็จะมีตัวน็อตสำหรับตัวยึดฝาตู้เข้ากับโครงตู้นะครับ ด้านในตู้ก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นบัตรบาร์ทองแดงนะครับ ใช้สำหรับในการเชื่อมระหว่างตัวเมนนะครับ ไปที่ลูกย่อยนะครับ โดยวันนี้เราจะสาธิตการต่อสายไฟทั้งสองวิธีนะครับ ก็คือแบบตามมาตรฐานในในคู่มือนะครับที่อยู่ในตัวนี้นะครับ ก็คือว่าจะเอาตรงบาร์ทองแดงตรงนี้นะครับ ไปไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งแบบที่สองนะครับ ก็จะเอาบาร์ทองแดงไว้ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อวิธีแรกกันก่อนนะครับ เป็นแบบมาตรฐานตามคู่มือนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ตอนที่เราติดตั้งเราก็ยึดตัวตู้เนี่ยเข้ากับตัวผนังให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ตรงด้านบนตรงนี้นะครับเขาก็จะมี mark ไว้ให้เราก็สามารถเจาะรูที่เราใช้ได้ นะครับ หรือบางทีอาจจะรูมันเล็กไปนะครับ เราก็สามารถเจาะขยายเพิ่มได้นะครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็นยางกันบาดเนี่ยใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในนี้ผมก็จะใช้เป็นตัว ตัวนี้นะครับ connector นะครับในการ ต่อนะครับ ผมได้เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไป ครับเนี่ยนะครับเราทำการใส่ connector เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ด้านหลังจาก connector เนี่ยก็คือเป็นวงจรที่เราเดินท่อร้อยสายไฟไว้นะครับ เพื่อที่จะไปที่ตัวมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ ตัวตัวนี้ก็เป็นมิเตอร์นะครับ ก็ผมจำลองให้เป็นตัวมิเตอร์ที่อยู่ตรงเสาไฟฟ้าที่หน้าบ้านของทางทางลูกค้านะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ตัว main breaker นะครับ ด้านตรงสติกเกอร์ที่อยู่บนด้านบนของเบรกเกอร์เขาก็จะเขียนว่าสายไฟมิเตอร์เนี่ยต้องเข้าด้านบนเท่านั้นนะครับ สายที่มาจากมิเตอร์เนี่ยนะครับก็ต้องเดินข้างบนนะครับ เข้าทางด้านล่างเนี่ยไม่ได้นะครับสำหรับ รุ่นที่เป็นกันดูดเท่านั้นนะครับ เราต้องเข้าข้างบนเท่านั้นนะครับ ครับเริ่มแรกนะครับ สายไฟที่มาจากตัวมิเตอร์นะครับ ที่เป็นขั้ว neutral นะครับ ให้เราเดินมาที่ตรง bar ground ก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็ผมจะใช้เป็นเทปสีน้ำเงินนะครับ แทนขั้ว neutral นะครับที่มาจากมิเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เดิน จากตรง bar ground นะครับ มาเข้าที่ขั้ว neutral ของตัว main breaker อาร์ ซี บี โอ นะครับ หรือเป็น main กันดูดนะครับ จะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่ตัวเบรกเกอร์นะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์เขียนไว้นะครับ ว่าเป็นขั้ว N นะครับ คือขั้ว neutral นะครับ แล้วก็ต้องเข้าที่ขั้วนี้ ครับเมื่อต่อจาก bar ground นะครับ มาที่ตัว ขั้ว neutral ด้านบนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการต่อนะครับ จากด้านล่างขั้ว neutral เหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยไปที่ bar neutral นะครับ ที่อยู่ด้านขวา ครับ อันนี้เป็นการต่อตัว จาก neutral นะครับ ไปที่ bar neutral ด้านขวานะครับ ครับ จากนั้นนะครับขั้วลายจากมิเตอร์การไฟฟ้านะครับ ก็ต่อมาที่ตัว ตัว main breaker ได้เลยนะครับ ที่ตรงขั้วลายนะครับ ด้านขวา ครับ แล้วก็ขันทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ ครับขั้วลายก็สามารถเข้าที่ main breaker โดยตรงได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับในบ้านที่มีการติดตั้งตัวแท่ง ground นะครับ เราก็ต้องเดิน สายไปที่แท่ง ground ด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งที่อยู่ในตู้นะครับ แล้วก็เอาไปเข้าที่ bar ground ให้เรียบร้อยนะครับ ครับ แล้วก็ที่ปลายสายฝั่งเราก็ต่อไปที่แท่งกาวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ต่อให้ดูนะครับ ในในตัวตู้นะครับ ถ้าเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราเอาตัวบาร์ทองแดงตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นบาร์ที่จำระหว่าง main เนี่ยไปที่ลูกย่อยต่างๆนะครับ ก็จะเข้าที่ด้านล่างของตัว main breaker นะครับ แล้วก็ที่ลูกย่อยนะครับเขาก็จะมีช่องสำหรับขันเป็นช่องช่องใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราเอาตัวบาร์เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ขันขันน็อตด้านบนตรงนี้นะครับ ให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นทุกตัวเลยนะครับ ครับ อันนี้เป็นวิธีการต่อที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่จะต่อไปไปที่ตัวโหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ให้เราต่อจากด้านบน นะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วลายนะครับ ส่วนตัวขั้ว neutral เนี่ยก็จะใช้เป็น bar neutral นะครับ ส่วนตรงไหนที่มีต้องใช้ ground ด้วยนะครับ เราก็ต่อมาที่ bar ground นะครับ ในการต่อตัว สายไฟนะครับ จากตัวลูกย่อยนะครับ แต่ละลูกเนี่ยเราก็ต้องเลือกตัวขนาดแอมป์เนี่ยให้เหมาะสมกับตัวโหลดที่เราใช้งานนะครับ อย่างเช่นตัวตัวเต้ารับเนี่ยเราใช้ สิบหก แอมป์นะครับ เพราะว่าตัว ตัวเต้ารับเนี่ยขนาดสูงสุดเนี่ยเขาจะไม่เกิน สิบหก แอมป์อยู่แล้วนะครับ หรือหรือบางทีอาจจะไปซื้อตัวที่เป็น สิบ แอมป์มาเนี่ยเราก็ต้องใช้เบรกเกอร์ที่เป็นขนาด สิบ แอมป์นะครับ ผมจะจำลองต่อให้ดูนะครับ ก็จะมีสาย สาม เส้นนะครับ ที่ต่อไปยังตัวเต้ารับ นะครับ อันนี้จะมีสายไฟอยู่ สาม เส้นที่ต่อไปยังเต้ารับนะครับ สายที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้แทนขั้วลายนะครับ ก็ให้ต่อไปที่ ตัวด้านบนของตัวลูกย่อยนะครับ จากนั้นเราก็ขันให้แน่นนะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นขั้ว neutral นะครับ ให้เราต่อไปที่ขั้ว neutral ครับ ส่วนสายสีเขียวแถบเหลืองนะครับ ตัวนี้จะแทนขั้ว ground นะครับ ก็เราก็ต้องต่อไปที่ bar ground ส่วนที่ตัวเต้ารับนะครับ ก็ เราก็ต้องต่อไปให้ถูกต้องตามขั้วที่ระบุไว้นะครับ ขั้วขั้วลายนะครับขั้วจะมีตัวอักษรเขียนไว้บนตัวสินค้านะครับ ว่าเป็นตัว L นะครับ ให้เราเอาสีน้ำตาลเนี่ยมาเสียบ นะครับ ส่วนตัวขั้ว neutral นะครับ ก็จะเป็นตัว N นะครับ ให้เราเอาสีน้ำเงินเนี่ยมาเสียบนะครับ ส่วนขั้ว ground เนี่ยอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนเป็น ground นะครับ เราก็เสียบให้ถูกต้อง ครับ ส่วนอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะจำลองต่อให้ดูนะครับ เป็นต่อไปที่หลอดไฟนะครับ เขาก็จะมีสายแค่สองเส้นเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเป็นสีน้ำตาลเป็นขั้วลายนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเป็นขั้ว neutral นะครับ ครับสายสีน้ำตาลนะครับก็เข้าที่ตัวด้านบนของตัวลูกย่อยนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินนะครับก็ต่อไปที่บาร์นิวตันนะครับเช่นเดียวกันจะอยู่ด้านขวา ครับแล้วก็จัดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองอจ่ายกระแสไฟให้ดูนะครับว่าตัวตู้คอน sumer เนี่ยมันสามารถทำงานได้ไหมนะครับก็จะมีเนี่ยตัวนี้คือสายที่มาจากตัวหม้อแปลงการไฟฟ้านะครับแล้วก็ต่อเข้ามาที่ตู้นะครับเข้าที่บาร์แล้วก็มาเข้าที่ main breaker จ่ายไปที่ลูกย่อยนะครับแล้วก็ไปที่โหลดนะครับผมทำการ on on ตัว main breaker นะครับแล้วก็ เปิดตัวลูกย่อยผมต่อไว้สองลูกนี้นะครับก็ให้ทำการเปิดสวิตช์นะอันนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการต่อแบบที่หนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นตัว บาร์ทองแดงนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองกันนะครับครับเราทำการย้ายบาร์บาร์ทองแดงตรงนี้นะครับไปไว้ด้านบนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวสายบริเวณด้านบนนี้นะครับมันกระจุกเยอะเกินไปนะครับเราสามารถ เปลี่ยนได้นะครับ ครับวิธีการ ย้ายบาร์ทองแดงจากด้านล่างไปด้านบนนะครับให้เราทำการถอดบาร์ทองแดงออกก่อนนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับให้เราเอาบาร์ทองแดงมาใส่นั้นเพราะฉะนั้นตรงด้านบนเนี้ยมันก็จะไม่ได้มีสายไฟเข้าเหมือนเหมือนในวิธีการต่อที่หนึ่งนะครับ ครับ เรานำบาร์ทองแดงนะครับมาใส่ที่ตัว ลูกย่อยนะครับโดยช่องแรกที่เราใส่เนี่ยเราก็จะใส่ที่ลูกย่อยตัวที่หนึ่งนะครับเราจะไม่ได้เอาไปใส่ที่ตัว main breaker นะครับ เราสามารถหงายตัว บาร์ทองแดงเนี่ยขึ้นมาได้นะครับแล้วก็อีกอีกจุดหนึ่งที่ต้องแก้ไขนะครับก็คือให้เราต่อสายไฟนะครับที่ขั้วลายก็คือขั้วหมายเลขสองตรงนี้ นะครับ จากด้านล่างของตัว main breaker เนี่ยวนขึ้นมาที่ลูกย่อยตัวที่หนึ่ง ด้านบนนะครับ ก็จะมีลักษณะตามนี้นะครับเนี่ย ครับเราเราหงายตัวบาร์ทองแดงขึ้นนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ ลูกย่อยตัวที่หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ให้เดินสายจากตัวด้านล่างตรงขั้วลายนะครับหมายเลขสองมาที่ตัวลูกย่อยตัวที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำการ ขันให้แน่นนะครับ ครับส่วนตรงบาร์ทองแดงที่ที่มีเหลืออยู่ซี่หนึ่งนี่นะครับเนี่ยเขาก็จะมีท่อหดเสียบไว้ให้อยู่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไปสัมผัสนะครับครับเมื่อเราใส่บาร์ทองแดงด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวสายไฟที่ต่อไปยังตัวโหลดทั้งหมดนะครับตรงขั้ว neutral เนี่ยก็เข้าที่บาร์ neutral เหมือนเดิมนะครับสายที่เป็นขั้ว ground ก็เข้าที่บาร์ ground เหมือนเดิมนะครับจะแตกต่างกันตรงที่ สายขั้วลายนะครับเนี่ยก็จากเดิมเนี่ยที่เคยเข้าด้านบนเนี่ยเราก็จะมาเข้าด้านล่างแทนนะครับ ครับแล้วก็เข้าให้ถูกต้องนะครับตามขนาดของตัวโหลด และตัวเบรกเกอร์ให้สัมพันธ์กันนะครับ ครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการลองเปิดดูนะครับ เปิด main breaker นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะฮะ ส่วนตัว ที่หน้าตู้นะครับตรงฝาเนี่ยเขาก็จะมีตัวไฟสถานะมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถดึงออกมาได้ นะครับมันจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับโดยที่ไฟ แอล อี ดี เส้นนี้นะครับก็สามารถต่อสลับขั้วได้นะครับขั้วไหนก็ได้ก็จะทำการต่อไปเข้าที่ main breaker นะครับโดยที่เราจะสามารถต่อได้สองแบบนะครับก็คือหนึ่งเข้าด้านบนนะครับด้านบนของตัว main breaker นะครับตรงนี้ก็คือถ้ามีไฟเนี่ยมันจะติดตลอดเวลานะครับถ้าเราปิดเบรกเกอร์เนี่ยมันก็จะติดตลอดเวลาเหมือนกันนะครับยกเว้นไฟที่มาจากการไฟฟ้าดับเนี่ยนะครับมันก็จะดับนะครับแล้วก็แบบที่สองนะครับก็คือเข้าที่ด้านล่างของตัว main breaker นะครับ ครับให้เราทำการเอาสายไฟ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการขันให้แน่น ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาเอาหลอดไฟเนี่ยใส่เข้าไปที่ร่องที่ฝาตู้ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการลองเปิดให้ดูนะตอนนี้จ่ายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปิด main breaker นะครับไฟสถานะก็จะติดนะครับส่วนถ้าเราปิด main breaker เนี่ยไฟสถานะก็จะดับนะครับ ส่วนตัวขนาดสายเมนที่ต่อมาจากมิเตอร์การไฟฟ้านะครับเขาก็จะมีตารางที่ผมจะขึ้นให้ด้านข้างนี้นะครับก็จะบอกว่าถ้าเราขอขนาดมิเตอร์หนึ่งเฟสเนี่ยขนาด ห้าทับสิบห้า เนี่ยเราต้องใช้เป็นถ้าเดินลอยในอากาศเนี่ยจะใช้ต้องจะต้องเป็นสายทองแดงนะครับ ไม่ต่ำกว่าเบอร์สี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้เบอร์ใหญ่กว่ากว่าเบอร์สี่เนี่ยก็ใช้ได้นะครับหรือถ้าเป็นสายอลูนะครับก็ใช้ไม่ต่ำกว่าเบอร์สิบนะครับหรือถ้ากรณีถ้าเดินใต้ดินเนี่ยก็ใช้เป็นสาย ซี วี นะครับเป็นเบอร์ สิบ square มิลขึ้นไป นะครับส่วนตัว ในการเลือกตัว main breaker นะครับเขาก็จะมี กำกับไว้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าถ้าเกิดขอมิเตอร์ขนาด ห้าทับสิบห้า เนี่ยเราต้องใช้เมนเบรกเกอร์เนี่ยขนาด สิบหก แอมป์นะครับ ไม่มากกว่า สิบหก แอมป์นะครับ ส่วนตัวสายไฟที่ต่อจากลูกย่อยเนี่ยไปยังโหลดเนี่ยเราก็ต้องเลือกขนาดให้มีความเหมาะสมกับตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์ด้วยนะครับ จะไม่มีขนาดที่เล็กเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเล็กเกินไปเนี่ยเวลาเราใช้โหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันกินกระแส สูงๆนะครับ จะทำให้ตัวสายไฟเนี่ยเกิดละลายหรือไม่ทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องไปดูในตารางของตัวสายไฟของแต่ละเบอร์นะครับ ว่ามีขนาดรับกระแสได้กี่แอมป์นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ เขาก็จะบอกว่า รับกระแสไฟได้ที่ ยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ส่วนตัวเบอร์ สองจุดห้า เนี่ยแล้วก็รับกระแสได้ถึง ยี่สิบเก้า แอมป์นะครับ เบอร์ สี่ ได้ถึง สามสิบเจ็ด แอมป์นะครับ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับ กับตัวลูกตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่เราติดตั้งนะครับ แล้วก็ตัวโหลดด้วยนะครับ เราสามารถเผื่อเบอร์สายทองแดงเนี่ยให้ มีขนาดที่มันใหญ่กว่าได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ให้สายไฟที่มีขนาดเล็กนะครับ เล็กกว่าโหลดที่ที่จะ ใช้งานนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการต่อตู้ Consumer Unit แบบเมนกันดูดนะครับสำหรับตัว ตู้แบบชนิดเกาะรางนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าหากใครมีคำถามตรงไหนนะครับ สงสัยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ทาง Nano Service ได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์เข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ